年假 年假 ลาพักร้อนประจำปี ลาพักร้อนประจำปี 特休假 特休假 วันหยุดพิเศษ วันหยุดพิเศษ 病假 病假 ลาป่วย ลาป่วย 婚假 婚假 ลาหยุดแต่งงาน ลาหยุดแต่งงาน 产假 产假 ลาคลอด ลาคลอด 丧假 丧假 ลาหยุดไว้ทุกข์ ลาหยุดไว้ทุกข์ 退休金 退休金 เงินบำนาญ เงินบำนาญ 年终奖金 年终奖金 โบนัสปลายปี โบนัสปลายปี 员工旅游 员工旅游 ท่องเที่ยวประจำปีของพนักงาน ท่องเที่ยวประจำปีของพนักงาน 聚餐 聚餐 งานเลี้ยงบริษัท งานเลี้ยงบริษัท